เริ่มคลิปแล้วโอเค ทำไงวะ อ่ะก็
ก็ทำเอง
โอเคกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะตอนนี้เรามาเล่น
ตอนนั้นน่ะ
ใช่หรือบอกนี่คือเสียงจริงๆของผมนั่นเองในการทำช่องนะ มาวันนี้มาอยู่กับเพื่อนผม พูดชื่อตัวเองดิไอเกียร์
เฮ้ยผมสวัสดีครับผมชื่อกิตครับอ่ะ
มึงชื่อเกียร์ไอ้สัส
เอา
เออ
เกียร์อะไรอ่ะ
บอกไว้ก่อนนะคุณผู้ชมใครที่มาดูคลิปนี้คำหยาบเน้นๆเลยนะน้องนะ
ได้เลยมาเลยครับไม่เป็นไร
เพราะว่าพวกพี่สาย hardcore นิดนึงนะ <coughs> ไม่น่าจะพวกพี่อ่ะน่าจะแค่พี่คนเดียวอ่ะที่สาย hardcore อ่ะโอเคและคำเตือนอีกคำเตือนหนึ่งคือถ้าพวกผมเล่นกากอย่าบ่นอย่าว่าตำหนิได้แต่อย่าพิมพ์ด่าไม่งั้นกูฟ้อง กูเล่นจริงด้วยนะกูบอกไว้ก่อน
มา
เอ้า
เอาหน้า
ก็กูฟ้องได้ไหมอ่ะก็สิทธิ์ของกูอ่ะพวกเขาก็เป็นผู้ชมมึงก็ตำหนิติเตียนแต่ถ้ามึงกล่าวทำให้พวกกูเสียหายมึงก็โดนอ่ะ
เออ
พอได้เคลียร์เข้าเล่นเกมดีกว่า
มาเล่นเกมมา let's go
กด เร็วไอ้เกียร์
เอ้ย
โอเคเราก็
เรียกว่าเกียร์เกียร์เกียร์
ระหว่างมันกำลังโหลดเรา
เฮ้ย เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูกลายเป็นฟันเฟืองเกียร์ให้มึงใช้
จะเล่นกัน 2แมตช์แล้วกันวันนี้ มาไขลานไขกูเนี่ย
ไม่อยากจะเล่นต่อเนาะไอ้เหี้ย
เอา ก็ขายขำไหมอ่ะ
ขายครับขายคำขายไปขายไป
ผมจะบอกไว้ก่อนพวกผมไม่รู้จักโตนะบอกไว้ก่อนบอกแค่นี้แหละ ใครเห็นปุ่มพวกใครเห็นปุ่มผมแล้วแบบ หมั่นไส้มันไม่ปรับโป่งมึงไปดูช่องอื่นไป กูคลิปมาเพื่อความสนุกจำไว้
เย
กูมาเพื่อค้วามสนุก
นี่มันมาเพื่อความสนุกครับทุกคนแต่ไอ้เฮียนี่แม่ง
ฟังที่ไอเกียร์พูดไว้นะทุกคนฟังที่ไอเกียร์พูดไว้
ที่โรงเรียนมันก็สนุก ที่นี่แม่งก็สนุกไอ้เฮียแม่งสนุกไปทุกที่แม่งแทบขายขำจนกูจะหลุดแล้วเนี่ย
ล่าสุดก็แมวตากแห้งอะน้อง
เออ สัส
น้องๆฟังไว้นะไอพวกไอเชี่ยนี่แม่งพยายามมาฆ่าแมวนะน้องนะ
อุ้ยฆ่าแมวบ้าอะไรแมวมันเข้ามาอยู่ในนั้นเองไงไอ้เหี้ยแล้วแม่งไม่ออกมาตอนกูล็อกประตูอะไอ้กูจะอุ้มแม่งก็ไม่ไป
เนี่ยเห็นไหมมันสารภาพบาปแล้ว
เอ้า มันผิดหยังเหรอ
เออ
ไอ้มึงทำไงไอ้เหี้ยแมวขออุ้มเว้ย
กิจมึงคนภาคเหนือป่ะใช่ภาคเหนือไหม
ไม่ ไม่ใช่ของกรุงเทพ
โอเคแม่งภาคกลางส่วนผมอีสาน บอกไว้ก่อน
ป่ะ
บอกไว้ก่อน
พี่ชาย
โอ้เหี้ย
พี่ชายพี่ชายกูตายพี่ชาย พี่ชายโอ๊ย อุ้ย
น้องเชื่อพี่ไหมไอเชี่ยนี่กาก
ยี่กูโดดลงมาทัน
น้องฟังพี่ไว้ไอเชี่ยนี่กากสุดในรุ่นละ
โอ้ในรุ่น
ไม่ได้มีตัวเดียวเด้อบอกไว้ก่อน
ครับ ทำช่วยด้วยหำ
ช่วยไงกูเก็บของอยู่
โอ้ โอ้ กูดูด้านหลังให้เพื่อนไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงได้แน่ๆหรือเปล่า ตาย
แม่งบอกจะได้แม่ง จะได้จัดงานศพอะดิ
โอ้พี่จ๋า
บนนี้บนนี้บนนี้ ตรงกู มึงไปไหนแล้วเนี่ยทิ้งกู
เอ้า กูบ่เห็นเด้
จะตาย
เอ้ยยะ
ไปละ
ทิ้งเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จำไว้นะพี่น้องๆนะเพื่อนแม่งดาวไม่ต้องชุบมันดูแลตัวเองได้
ก็ควรจะดูแลตัวเองอยู่แล้วแหละ
แต่ไม่ใช่กับกู
กูไม่เจอแน่แจ็คพอตเลย
น้องรู้ไหมว่าตอนนี้ตูดพี่เก่งมากเลย
ลงมาแล้วน้อง ชาย ด้านล่างมีตัวนึง ตรงใต้แทงน้ำ จัดการตัวแทงน้ำดีกว่า
เยี่ยมเลยคุณพระคุณเจ้าเกาะขั้นต่ำๆไม่มีมีแต่เกาะขั้นสูง แล้วกว่ากูจะปั๊มเสร็จ
ปั๊มปั๊มปะดิดัมปั๊มปะดิดัมปั๊มปะดิดัมปะดิดัมปั๊มปะดิดัมปั๊มปะดิปั๊มปั๊มปะดิดัมปะดิดัมปั๊มปะดิดัมปั๊ม พอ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 
มึงก็รู้ว่ากูปัญญาอ่อน
แต่คนดูไม่แบบเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่มันปัญญาอ่อน ไม่หรอกมั้งคนดูมัน จะแบบต้องใจดี
ใจดีบ้านที่อะไรล่ะกูจะตาเอือ เอือ
โอ้ใจเย็นพี่ชาย
เยี่ยมเลยความแม่นยำให้ศูนย์
ไม่คือความแม่นยำอ่ะมันไม่ได้ให้ศูนย์หรอกแต่คือมันมีสองตัวไง
มึงก็เลือกยิงสักตัวดิมึงจะตัดสินใจที่อะไรยากอะ
ตัวหนึ่งแม่งก็เข้ามาหากูแล้วแม่งปีนหน้าต่างข้ามไปอีกตัวหนึ่งมันก็เพิ่งขึ้นมาไอ้จำอย่างวะ
สักตัวหนึ่งดิมึงก็เลือกสิ ฮะการเลือกมันยากนักเหรอฮะ
มาละ ยาก หลังเข้าไป
ยากเพราะคนเลือกไม่เป็นเกย์เหรอ
โดนต่อ
หรือยากเป็นเพราะมึงไม่เลือกที่จะปฏิบัติวะฮะ
เฮ้ยใจเย็นเลย อุ้ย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 มันปฏิบัติใส่กูแล้ว พี่จ๋าไม่ไหวแล้วน้ำจะแตกอ่ะ
เชื่ออย่างน้องว่าพวกพี่แม่งปัญญาอ่อน
เชื่อเหอะไม่เชื่อมึงก็เชื่อซะไอ้เหี้ยใครมึงไม่เชื่อกูหลงพ่อมึงไง
โอเคนะน้องจบตาแรกแล้วไปต่อตาที่สองไป
จบตาแรกเออไม่ต้องโอ้โห
โอเคน้องเรากลับมากันแล้วโอเค
กูว่าคนดูแม่งแบบไอ้เหี้ยแม่งแบบไอ้นี่นะ
เซลล์สมองลดเพราะว่ากูนี่แหละ
เออไอ้เซลล์สมองคนดูแม่งหายแน่เลยกูเชื่อหลังจากดูคลิป นี่โอ้โห
เมื่อกี้ไมค์มึงระเบิดเหรอ
คนดูแม่งแบบพ่อตาย นะ
แต่กี้ไมค์มึงระเบิดเหรอ
ทำไมวะ
<coughs> จู่ๆเสียงมันก็แบบช็อตๆแล้วมันก็บึ้ม
น่าจะ มั้ง
จำไว้นะน้องดูช่องพี่อะ ตอนแรกๆมันก็แบบดูเล่นสอนดีแต่ตอนเนี้ยได้ยินเสียงพี่แล้ว นิสัยสดอัปปีของพวกพี่แล้วเนี่ยอย่าหาดูนะมึงไปดูช่องที่มีคุณภาพดีกว่า
โอ้โหคุณภาพ ก็ช่องพวกกูนี่แหละ
เหี้ยยังไงวะ
จริงก่อน
งบคอมพวกกูก็ไม่มีเนี่ยฮะมีคุณภาพยังไงฮะมึงมาต่อกูดิ เออน้องพี่ลืมบอกไอ้เชี่ยนี่แม่งติดแม่งหือหมอย ไปละ
เฮ้ยเดี๋ยว
กูไปละ
ความเท็จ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 
กูไม่ตัดด้วยกูบอกเลย
ความเท็จเขาความ
กูไม่ตัดด้วย
เท็จไม่จริงไม่จริงไม่จริง
กูจะไม่ตัดช็อตนี้ด้วยนะน้องนะจำคำพี่ไว้ ไม่มีคำว่าตัด
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ใช่ความจริงน้องชายพี่ น้องทุกคนมันไม่ใช่ความจริงมันคือความเท็จครับ แฟนเรียบร้อยแล้ว
นั่นไงเห็นไหมแม่งยืนยันแล้วแม่งหือหมอย
อะไรแล้วเออไหม เออไปตรงไหนวะอุ้ยคน ล็อกอินเลยล็อกอินเลย อินเลย
แม่งเปลี่ยนเรื่องแม่งเปลี่ยนเป้าหมายอย่างไวอ่ะจากคำแก้ตัวกลายเป็นเห็นคนอ่ะเรียบร้อยหือหมอยเป็นไงล่ะมึง
ใช่ใช่ใช่ ให้กูทำอย่างแม่งได้ปืนจนหวี
มึงกากไง
อ่านโถ เฉย เออพี่จ๋าไม่ไหวแล้วน้องแตกแล้ว
มึงแตกไปแล้ว
แตกนะ ผมว่าคลิปนี้มันจะเป็นคลิปไวที่สุดป่ะ
และคลิปกูจะติดแดงด้วย
ทำไม
มึงก็ดูคำที่พวกกูใช้ดิ
เออจริง
ไม่ติดแดงก็เลี้ยงไม่โตอ่ะคลิปเนี้ยบวกเลย เงียบเฉย
โอ้เมมอยู่เมื่อกี้แม่งตายบ่อยจัดอ่ะ
เห็นไหมน้อง แม่งกาก
เออ ตายว่า M4 ด้วย
แม่งกากน้องเชื่อพี่แม่ง
ตายว่า M4 ด้วยเฮีย อ๋อ
ดูพี่เล่นดีกว่าน้องอย่าไปสนใจมัน
เอาไงกูเลยกูเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเปิดช่องก็อย่าไป subscribe มันนะไอ้นี่กาก
โอ้โหไม่ subscribe แต่มาสับตะไคร้แทนมา แหน่ตายครับตาย
เห็นไหม มันตายอีกแล้วเนี่ย
เออ
นะน้องน้องจะเลือก sub ช่องนี้เหี้ยแบบนี้เหรอน้องฮะ น้องน้องต้องเลือกช่องคุณภาพแบบช่องพี่อยู่แล้วน้องน้องบอกมันตรงไหนวะ
จริงว่า
น้องน้องบอกมันเลือกตรงไหนวะ
น้องๆเอาไอ้ที่นี่แม่งขายช่องตัวเองไง
ขายไม่พอแม่งด้อยช่องตัวเองด้วย
แม่งคือตัวเองแท้ๆ
มึงเลิกตายดิกิจ
คือมึงจะให้กูเลิกตายได้ไงยี่กูไปไหนกูไม่เจอมันไหนเนี่ย
Find the hacker nearby, quickly. System hacked.
เกิดไปไหนสุด ทำ ไอ้เหี้ยตอนนี้กูเหมือนบอทให้เขายิง
มึงก็รู้ตัวนี่
จริงไม่เถียง ตอนแรกกูเจอบอทไอ้เหี้ย
โอ้พ่อมึง
System online.
ฟังไว้นะน้องพวกนี้คำหยาบคายไม่ควรแนะนำลอกเลียนแบบถึงว่ากูจะพูดเยอะก็ แต่จำไว้นะน้องห้ามพูด เด็ดขาดไม่งั้นน้องอาจจะโดนตีนแบบพวกพี่ได้
โอ้ ขยันยิงกูแท้ มันยังเนาะ ไม่ได้ยิง
เห็นไหม
ฮะ
พวกสู้ไม่ได้แล้วบ่นน้องจำไว้
ฮะ เออ เว้ย
ไม่มีเครื่องบินแล้วมั้งนะแม่งตายได้5 รอบเองเนี่ยมึงตายครบโควต้าแล้วมั้งเนี่ย
เออ เนี่ยหมดโควต้ากูแล้วเนี่ย
เฮ้ยกิจมึงแกล้งกากใช่ไหม ฮัลโหลมึงโอ้ยเฮียแม่งกาก
ไม่แกล้ง แกล้งทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มึง top form ตกในวันที่แบบโคตรจะดีเลย
Get some rest, soldier.
ไอ้เหี้ย กูฟอร์มติด ฟอร์มตกฟอร์มตกอะไรตรงนี้เนี่ยไอ้เหี้ยแต่ก่อนหน้านี้แม่งกูยังไม่ฟอร์มตกเลยเหี้ย ไม่
ไม่น้องฟังพี่ไว้มันอยากให้พี่เฉิดฉาย ฟังไว้
ไม่เชื่อไม่จริง
แม่งด้อยค่าตัวเองอีกฮะมึงเป็นเฮียอะไรคนเขาอุตส่าห์อวยมึงแล้วนะ
เอาหน้า
บอกเลยน้องคลิปนี้แดงแน่ๆ <laughs> คลิปนี้แดงแน่ๆ
แม่งติดแดงแน่ๆเนี่ยเผลอๆแม่งบินด้วยโอ้ยมันอยู่ตรงนี้ครับยิงตูดแม่ง ตูดมาตูดมาพี่จ๋าเฮ้ย พี่รอดิ
จะรอดทำเฮียอะไรในเมื่อทางขึ้นอีกทางหนึ่งแม่งมี
ชนะ
ถ้ามันจะขึ้นนะไอ้เหี้ย
เออถ้ามันจะขึ้นนะมันก็ขึ้นอะ
แม่งเสือกขึ้นไง โอ้โหกิดความแม่นยำ
กูให้0
นัดเดียวกิดนัดเดียว อย่าบอกนะมึงจะทำมันไม่ได้อะ
ไม่น่าได้ เนี่ยดูดิ ชอบจริงๆอ่ะ
อื้อหือ
Airdrop has been delivered.
อ้าวอ้าวศพหาย อ้าว ศพหายอย่างนี้เลยเหรอ ศพแม่งหายเอ้า เอ้า ไหนวะ
ก็ มีคนงงเลย
กูแบบ กำลังเก็บของเพื่อแบบรื้อฟื้น ส่วนเพื่อนกูแม่งก็แม่ง ทิ้งกูไปละ
โอ้โมกลาดโอ้โมกลาด
นั่นแหละน้องทั้งหมดของคลิปนี้แล้วแหละ
นะเออ มันคือที่เจอแต่คนตึงๆอ่ะ
ไม่ตึงหรอกแม่งตัวโยนน่ะ ดูน้องดูสกอร์ ดูสกอร์ได้เลยน้อง เดี๋ยวพี่ย้อนประวัติให้ดูเลย score kill เนี่ยมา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 
ไอ้เหี้ยมันย้อนประวัติสกอร์คิวกูเว้ย
มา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  มา
เฮ้ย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 เพื่อนกันอย่าแฉกันเพื่อนกันอย่าแฉกัน
ใครสนนะ
<laughs>
ดูนี่นี่นะดูนี่นะไหนว่าดูคิวตรงไหนวะอันนี้ไม่เป็นไรเท่ากัน อยู่นี่มานี่ อันนี้ 3-1 เห็นไหม 3-1 ยังไม่พอนี่นี่นี่18-5
โอ้ยไอ้เหี้ย
ดูตรงนี้เลยมามามานี่นี่
เดี๋ยวนะทำไม sniper นะแล้วมันขึ้นเป็น LMG วะ The fuck
ไม่รู้อะ
OMG oh my gosh
เจมาน้อง
damn
มาดูกันว่าดวงพี่จะเกลือหรือเค็มซึ่งแน่นอนดวงพี่เกลือดูไป นี่
น้องกูก็เกลือเหมือนกันไอ้เหี้ย แต่อาร์ติก50กับ M21 EBR ห่วย
นะถ้าน้องยังไม่เชื่อว่าดวงพี่เกลือนะน้องบอกเฮ้ยนี่ไงชิ้นส่วนแดงอ่ะน้องอันเดี๋ยวพี่จะเปิดอะไรให้ดูน้อง
เออ
มึงเลิกสุ่มดิ
พี่เกลือมากเลยน้องพี่จะบอก เดี๋ยวพวกกู
เห็นนี่ไหมมุมซ้ายบนน้องเห็นใช่ไหม เห็นว่าเอาไม่เอาออกไปแล้วช่างมันเดี๋ยวกูเปิดให้ดูนี่ โอเคถ้ายังไม่แคปพอนะนี่
กูเกิดเผลอกดออกดิสไอ้เหี้ย
เอาไอ้โง่นี่กดออกติดอีก
อ่า
เอาเป็นว่าอ่ะ
มันต้องเอาพี่มันต้องเอาพี่
ทั้งคลิปนี้มีเท่านี้แหละส่วนในเวนั่นถ้ามันทำช่องจำไว้อย่าไปกดซับมันมันปัญญาอ่อนกว่ากู
อ่า เอาโว้ย
แต่กูก็ปัญญาอ่อนไม่ต่างกันแค่นี้แหละน้องนะ และจำไว้นะน้อง
โอเคบ๊ายบาย
คลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายไม่ควรลอกเลียนแบบ รวมถึงการกระทำที่อัปรีด้วยเพราะฉะนั้น
ใช่แล้ว
โปรดใช้จักรยานและแว่นออฟตัสในการรับชม
อ่า
ถึงแม้ว่าออฟตัสจะไม่ซับกูก็เถอะ
สู้ๆกันแล้วกัน โอเคบ๊ายบาย